สวัสดีครับผมผมนายสิทธิโชคอินทรสุเนยครับวันนี้เขาจะมา หาศูนย์ชิ้นงานกันครับ อะไรนะ Edge Finder ครับทั้งสี่มุมครับผม ชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู การจัดการเรียนการสอนวิชาโปรแกรม ซี เอ็น ซี ในหัวข้อการหาศูนย์ชิ้นงาน เครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี Milling ครับ เป็น control Siemens ยี่ห้อ Optimum ตอนนี้นักศึกษาระดับปศหนึ่งกำลังหาศูนย์ชิ้นงาน โดยใช้อุปกรณ์ Edge Finder นะครับ จากการแตะขอบศูนย์ชิ้นงาน โดยตัว control Siemens แปดศูนย์แปด นะครับ สิ่งที่จะมีลูกเล่นก็คือสามารถ ทำการกำหนดศูนย์ชิ้นงานได้โดย ทำการแตะที่ผิวนะครับ ก็จะเซฟเป็นจุดเป็นจุดได้แก่จุด พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็แตะขอบจากฝั่งซ้ายมือ พอแตะขอบได้แล้วเราก็จดคำว่า save พี หนึ่ง
ต่อไป
สัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนนะครับ
แค่ x กับ z แค่ x กับ z y อยู่
เปลี่ยนให้มาแตะฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็
ปรับ z ขึ้น
ถ้าเราแตะศูนย์ได้นะครับ
ยกขึ้นยกขึ้น
ก็จะกด save พี สอง
ปรับอันนี้เป็นหนึ่งร้อย
พี สาม พี สี่ ตามลำดับ
ยกขึ้นยกขึ้น
ส่วน offset ตรงนี้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับเครื่องนี้ก็ได้ตั้งแต่
ยกขึ้นอีก ตรงไหนขึ้น
จี ห้าสิบสี่ จนถึงจีห้าสิบเก้า
ตรงไหนขึ้นก็เออ
พอทำการ
แล้วก็ปรับ
กำหนดเรียบร้อยแล้วให้เรากด set ดับเบิลยูศูนย์
ปรับตรงนี้เลย
ครับ ก็สามารถบันทึกค่า offset ศูนย์งานหรือ work coordinate ได้นะครับ
แล้วก็ ปรับเป็น Z ลงมา
อันนี้ใช้ Edge Finder ครับ ในการหาศูนย์ ความเร็วรอบในการใช้อยู่ที่
ลงอีก ลงอีก
ห้าร้อย รอบนะครับ
ลงอีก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 พอพอพอ
Edge Finder ตอนนี้เราแตะขอบแกน
ปรับเป็น x
x ผิวที่สอง
ปรับเป็นร้อยก่อนเป็นร้อยก่อนให้มันโซนผิวก่อน แล้วปรับเป็น ปรับหนึ่งเลยปรับหนึ่งเลยมันหนึ่งเราอะ
อันนี้ ให้แบ่งเป็นกลุ่มครับ จากกลุ่มงานที่แล้วก็คืองานกลึง
ก็หมุน
ตอนนี้เข้าส่วนของงาน
ปรับสิบเลย
milling สัปดาห์ที่แล้วเรา
เหยียบ
alignment ปากกาเรียบร้อยแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ก็หาศูนย์ชิ้นงาน สัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการเซตความยาว ปูนหรือคมตัดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมให้ จากคลิปวิดีโอ บรรยากาศของวันนี้ครับ
เอาออกมาก่อน
เครื่องเป็นยี่ห้อ Optimum นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อี ใช้ control ของ Siemens นะครับ
เอา
เป็นเครื่องสามแกน
แล้วก็ปรับเป็นหนึ่ง
อยู่ด้านข้างเครื่องครับ ต้องช่วยกันเล็งนะครับ เพราะว่า End Finder จะมีการขยับในการจ่ายนะครับ อาจจะเป็นทิศทางที่ฝั่งที่เราไม่ได้มอง ก็จะต้องให้เพื่อนช่วยมองอีกฝั่งหนึ่งครับ จากแล้วครับในการจัดการเรียนการสอนของทางแผนกวิชาช่างกลโรงงานนะครับ วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์เราก็เน้นการปฏิบัติงานจริงนะครับ เพื่อสามารถนำความรู้และทักษะเนี่ยไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่สถานประกอบการหรือหลังจากที่จบการศึกษาไปก็สามารถไปประกอบอาชีพนะครับ เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ครับ ก็เอามาฝากประมาณนี้ครับ วิชาโปรแกรม ซี เอ็น ซี ระดับ ปวสหนึ่งครับ สวัสดีครับ